สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับเกม Left to Die สอง นะครับ ก็มีอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก็มีเพิ่มด่านใหม่ กับสามารถเล่นในโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ก็จะเป็นด่านในแลบ ซึ่งต้องเล่นแบบผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผมก็ยังเล่นไม่จบ เป็นด่านในแลบนะครับ ผ่านไปเรื่อย ผมตายหลายรอบแล้ว เล่นด่านนี้ ก็ลองไปเล่นดูแล้ว ต้องเล่น ต้องหาเพื่อนเล่นด้วยนะครับ สักหนึ่งถึงสองคน ซึ่งตอนนี้ ไม่ค่อยมีคนเข้ามาเล่นนะครับ ก็มาเล่นก่อน เอาล่ะ มียา มีปืน มันผ่านยากทีนะครับ ผมยังเล่นไม่จบเลย ถ้า ตายก็คือตัดจบคลิปเลย โอเค มา โก้ จะมีน้ำกรดออกมานะครับ ไปเร็วเร็วโอ้ย เดี๋ยวสักครู่ จึ๊กจึ๊ก โอเค ไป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 เปิดประตูประตู มาแล้ว ไฟมาแล้ว ไฟมาแล้ว เปิดสิวะ เปิดสิวะ โอเค มันต้องเล่นสองคนจริงๆนะครับถึงจะผ่าน สองหรือสามคน เอาละคือบันไดไปครับ ระวังตก ท่านี้นะครับ ชิบหายแล้ว ตาย ตายแล้วครับ จบแล้ว ผมผมตกน้ำกรดก่อนนะครับด่านนี้ อ่า เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตายโง่โชว์หนึ่งที <laughs> ขอโทษด้วยนะครับเล่น ผมตกต้องกดตายก่อน ผมเพิ่งมาเล่นแค่ตาเดียว แป๊บนึง ไปไปไป speedrun ละ นะครับมันก็จะเป็นแบบเดิมนะครับ ผมยังเล่นไม่ไกลนะครับเล่นด่านนี้ จะมีอีกแบบหนึ่งแบบ Free for All นะครับเล่นแบบ มีปืนให้เลือกแล้วก็ ยิงไม่จำกัดเดี๋ยวจะเอาไว้ต่อคลิปต่อไป อันนี้มาเล่นอัปเดตก่อน โอเค ต่อไปก็จะมีไฟมานะครับ เร็ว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 โอเค โดนย่างเรียบร้อย โอเคจัดการนะครับ ต่อไปนี้ผมไม่รู้แล้วว่ามีอะไรต่อ ว้ายหาย โอ้เชียด fuck อืม โอ้เชียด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 อ้าย เอ้ยผมไม่รู้จริงๆว่ามันมีน้ำกรด โอเค คงเล่นได้เพียงเท่านี้แล้วครับก็ ไว้ต่อคลิปต่อไปแล้วกัน คลิปนี้ก็คงเท่านี้แหละครับ พวกผมเล่นได้มากกว่านี้แล้ว โอเค ไว้ต่อคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ ลาลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย